ท่านโยคาวาจรทั้งไหลายเวลานี้ใกล้จะสิบแปดนีกาสามสิบนาทีเป็นเวลาในการรับฟังเรื่องก่อนการเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะในโอกาสนี้เป็นบุพกรรมด้านนรกสำหรับวันที่แล้วได้พูดมาถึง สังคาตะมหานรกเป็นขุมดีสามแห่งนรกใหญ่วันนี้ก็จะขอนำนรกตั้งแต่นรกที่สี่ขุมที่สี่เป็นต้นไปจะถึงไหนก็ยังไม่ทราบสำหรับนรกขุมที่สี่นี้ชื่อว่าโรรุะมหานรกโรรุะมหานรกนี้แปลว่านรกที่มีเสียงโคนคราง เป็น,นั้นว่ามีเสียงดังเสียงดังไม่ใช่เสียงลองเพลงเป็นเสียงเนื่องจากทุกขเวทนาอย่างสาหัสท่านกล่าวถึงชีวิตของสัตว์ที่ตกอยู่ในนรกนี้มีอยู่ว่าเราเราสัตว์แม้ล่อว่าชาวเสด้วยนะบาลีนี่บบบอกว่าเราสัตว์ชาวรู้ว่านารก เพื่จะใช้สัตว์เล่าสัตว์ในโลกนรกนี้ต้องเสวยทุกขเวทนาในดอกบบวเหล็กและวิธีเสวยทุกขเวทนานั้นก็แปลกประหลาดคือนอนคว่ำหน้าอยู่กลางดอกโบวเหล็กอันร้อนแรงใหญ่หรือดอกบบวเหล็กมันดอกใหญ่นะไหมก็ดอกบบวเล็กของนรก ศีรษะมิกเข้าไปในดอกบัวแค่คางนี่คนนอนนะฟังให้ดีว่ามันมีคล้ายๆกันโรลุวะนรกกับมหาโรลุวะนรกขุมที่สี่นี่เรียกว่าโรลุวะนรกมันได้สัตว์นรกนอนอยู่บนดอกบัวเหล็กที่มีไฟลุกโชนศีรษะมิเข้าไปในดอกบัวแค่คาง มิดลงไปจมหัวหายลงไปในดอกบัวไม่ใช่เอาคางพาดดอกบัวจมหัวหายลงไปในดอกบัวแค่คางส่วนทางด้านปลายเท้าก็มิดลงไปในดอกบัวแค่ข้อเท้าสำหรับมือทั้งสองก็กางจมมิดลงไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อมือ นอนความหน้าอยู่ด้วยการอันพลึกพิกลช่นนี้ถูกเปลวไฟเผาขึ้นมามันร้อนแรงเหลือเกินไฟไหม้ดอกบัวเหล็กร้อมกับสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นดอกบัวแดงลุกโชนเกะแสะไฟขอนนรกนี้แต่ละขุมตั้งแต่สันชีพนรกมามีความเร่าร้อนเกินขึ้นตามลำดับสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับ ท่านบอกว่าสําหรับเปลวไฟ <c oughs> และแลบเข้าหูซ้ายออกหูขวา <c oughs> แลบ,บเข้าหูฝาออกหูซ้ายลองนั่งนึกดูลองนั่งใครครวรดูว่าถ้าเราถูกเขาแบบนี้มันจะมีความรู้สึกเช่นไรเ <c oughs> พียงดาวไฟทูบจี้เขานิดเดียวบอกว่าร้อนทนไม่ไหวนี่คนนอนยืนบนดอกบัวเหล็กแดงโชนไฟลุกท่วม ไฟพุ่งเข้าของซ้ายเข้าของขวาเข้าหูซ้ายออกหูขวาเข้าหูขวาออกหูซ้ายเข้าทางปากออกทางจมูกเข้าทางจมูกออกทางปากสัตว์นรกก็ได้แต่ร้องเขาบอกว่าร้องเสียวสนันบันไหวอื้ออึงแต่ความจริงไอ้หัวนี่มันจมลงไปในในดอกโบลเล็กแค่คาง เสียงร้องครวนครางมันออกมาอย่างไงแล้ว่ากลีบดอกบัวไม่ใช่เหล็กทึบเสียงยังปลากฏออกมาได้ถ้าถามว่าสัตว์ทั้งหลายพวกนี้ตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่มีการตายต้องเสวยทุกขเวทนาจนกว่าจะครบอายุของกรรม สำหรับอายุของกรรมนี้ท่านมีกฎเกณฑ์ไม่ว่าอายุของสัตว์ในโลวะนรกนี้มีประมาณ4,000ปีนรกความจริงก็ไม่นานนะ4,000ปีเท่านั้น <c oughs> แต่ว่ามัน4,000ปีนรกซึ่งจะเทียบกับเวลาของมนุษย์โลกมีดังนี้คือ234ล้านปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขุมนี้ <c oughs> แล้วก็นับโดยเดือนก็สามสิบวันของเขาเป็นหนึ่งเดือนของเขาสิบสองเดือนของเขาก็เป็นหนึ่งปีของเขาเอา้าลองคูณกันดูนะ <c oughs> ปรากฏว่าวัดของเรานี่มีนักศึกษาชั้นสูงมากสำเร็จปิญญาม,มาแล้วก็มีหลายท่าน ลงคุณอายุสัตว์นรกดูกันแล้วกันท่านอยากจะลงขุมไหนก็ตั้งใจไว้เพื่อลงขุมนั้นจะได้สบายใจถ้าอยากจะลงก็ไม่อยากไอ้นรกขุมต้นๆน,น่ะจะลงมาทําไมถ้าเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เราก็พยายามลงอเวจีมหานรกก็แล้วกันไหนไหนจะลงสักทีถ้ามันมีชื่อมีเสียง <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายถ้าพลาดพลั้งลงไปเขาก็ลงอเวจีมหานรกกันถ้าลงแค่โลรุวันรกแค่นี้นั้นมันก็บุญวาส,สนาน้อยเกินไปเพ็นอนั้นว่าพวกท่านไม่มีโอกาสนรกขุมนี้จะมีโอกาสก็ต้องเพียงเพียงแค่อเวจีมหานรกขุมเดียวน่าเสียดายนะเอา้าคุยกันต่อไป เล่าเรื่องของพระพุทธเจ้าให้ฟังเสียก่อนท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนี้แล้วต่อไปไม่จบปลายคมแล้วก็จะอธิบายเรื่องเกล็ด <c oughs> ที่เคยประศบมาบ้างมาบ้างมาบ้างแล้วก็ที่เคยพบตามธรรบาลีบ้างจะเอาแต่เรื่องที่พบมาอย่างเดียวก็น่าจะตัวจะไม่ละเอียดเพราะว่าผมไม่ได้ดูมากมายนัก แค่ดูแล้วอาการเปลี่ยนแปลงในนะนรกมันก็มีคือคนนั้นลงไปคนนี้ขึ้นมาอการรับโทษทุกขกระทษมันอาจจะไม่เหมือนกันเรามาว่ากันต่อไปถึงนรกขุมที่ห้ามีชื่อว่ามหาโรรวะนรก <c oughs> นรกขุมนี้ที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่ามีร้องเสียงครวญครางดังกว่านรกขุมก่อน ยิงให้นามว่ามหาโลลวานรกแม่น่าคงจะดีกว่าน่าชื่นใจกว่าแต <c oughs> ่กล่าวถึงกฎข้องกรรมที่ถูกการทรมายของสัตว์นรกขุมนี้นี้ต้องสวยทุกขเวทนาอันน่ากลัวนักใช้สับแบบนี้กันแล้วนี่พระอัมบลีมาใช้ คุณดูตามบาลีสำนวนคุณต้าเป็นขัดขัดหูชอบกลเพราะว่าน่ากลัวจะเป็นคนแปลนะในสมัยนั้นเขาพูดภาษาแขกคงจะเปราะต้องเข้าไปยืนในดอกโบเหล็กนรกนี่คนนี้ยืนคนนั่นนอนคนนี้ขยันมากหน่อยเก่งกว่าเขาจึงที่มีนมามวมหาพระวยใหญ่และเก่งกว่าใหญ่กว่ามีวาสนาบรารมีดีกว่าร้องก็เสียงดังกว่า ท่านบอกว่าลงไปยืนในดอกบัวเหล็กของนรกซึ่งมีกลีบแต่ละกลีบคมกลิบเหมือนกรดโอ้โหสบายมีน้ำซ้ำก็ยังร้อนแดงฉานไปด้วยไฟนรกไฟนรกเผาดอกบัวจนแดงฉานมัอนก็เราไฟเผาเหล็กจนแดงโชนแต่อดอกไฟในนรกมันร้อนกว่ามันแดงกว่ามันมีฤทธิ์มากกว่าโอโ้สบาย สึ่งลุกโพรงอยู่ในดอกบัวปินแดงนิดเขาสัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกบัวนั้นตั้งแต่เท้าตลอดถึงพิษะพ่อพู้นี้ก็ยืนนิวน่นาาแต่เสียงก็ถึงได้ดังกว่านรกคุมแรกหัวกกจมไปในดอกบัวมันก็เลยเสียงดังสู้ไม่ได้เปลวไฟแรกข็อทางทวาวรทั้งก้าวเอาแล้วสิอ๋อถารทั้งหมดมันเปิดอยู่ เอาไม่ไปทั้งข้างในและข้างนอกเพราะมีเปลวไฟอันร้อนแรง้ายกาเช่นนั้นดังนั้นนรกคุมนี้จึงมีนามว่าชื่อว่าชาลาโรรวะนรกนะมีชื่อนะชื่อเดิมที่ป้ายเขาเขียนไว้เขาบอกว่ามหาโรรวะนรกแต่ยังมีชื่อซ้อนขึ้นมาอีกว่าชาลาโรรวะนรก ซึ่งแปลว่าเป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องคนครางเพราะเปลวไฟแลนี้ท่านมากล่าวถึงชีวิตขอสัตว์นรกที่อยู่ในนั้นท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ในมาหาโรโลว่านรกนี้ต้องเสวยทุกโทษในดอกโบเหล็กถูกไฟนรกเผาให้ได้รับความกระวนกระวายด้วยความร้อนเข้าจับจิตจับใจ จะตายก็ไม่ตายตายไม่ได้ลอกคุณมันนั่งบนม่าตายก็ไม่ตายไม่มีทางตายถูกไฟเผาเท่านี้ยังไม่พอนี่ใครถ้าไม่อยากจะตายแล้วก็เชิญไปอยู่ใน,นนรกนะเพราะนรกเขาไม่มีการตายกัน <c oughs> จนกว่าจะหมดเกณฑ์เมื่อหมดเกณฑ์แล้วก็ไม่ตายคือพ้นมาจากน,านรกนี่ท่านที่กําลังเจริญเพื่อกรรมาฐานอยู่ถ้าอยากก,กลัวตายแล้วก็ไปอยู่สนานนรกก็แล้วกัน จะได้ไม่ตายถูกไฟเผาเท่านี้มันก็ยังไม่พอยังถูกนายนิริยาบาลถือกระบ,บองเหล็กอันมีไฟลุกโชนนายนิรยิรยาบาลนี่แกไม่รู้จักร้อนตีข้นนำลงไปที่ทิะซ้ำเข้าไปอีกจนกระทั่งทิะแตกยับถึงก็นั้นก็ดีสัตว์พวกนี้แกก็ไม่ยอมตาย พราะน่ายกรรมที่ทําให้ชีวิตได้รับทุกข์ต่อไปจนจงกว่าจะถึงอายุไขนั่นเองกล่าวว่ากฎเกณฑ์ของยุสัตว์ในมหาโลลวันรกนี้โอ้โหมีประมาณแปดหมื่นปีนรกน่ายอยู่นะอายุยืนดีพวกนี้ไม่อยากจะตายนี่กลัวตายนิดดีอยู่ที่นี่ดีอายุมากดี ซึ่งจะเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกท่านบอกว่าเทียบได้อย่างนี้คือ9,216ล้านปีเป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกคุมนี้แล้วก็นรกคุมนี้ก็มีอายุ80,000ปี8,000ปีโอ้สบายคุณเลยไม่ต้องห่วงพระพุทธเจ้าผ่านไป10เพะองค์แล้วยังไม่ได้โผล่มาดูหน้ามนุษย์เลย ยังนั่งยิ้มร้องเพลงโคลงครางโคลนเพลงและโคลงครางอยู่ในมหาลูรุวัตนรกเอาลราเป็นอามารู้กันตามพระบาลีที่พูดตามพระบาลีนี่นี่ว่าอาจจะเฉาเฉไปนิดไม่กระฉับกระเฉงก็เพราะว่ายัางไงยังไงผมก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าก่อนคุณสมศักดิ์มาบอกว่าทําไมหลวงพ่อไม่พูดเรื่องที่ไปเห็นมาเอง ก็ต้องบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นหลักชายไว้ก่อนเรื่องเห็นมาเองมันเป็นเรื่องเกลด็ดเพราะตามบาลีท่านเขียนไว้แต่เพึงภาคพื้นว่าสภาวะมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องพูดตามท่านไปก่อนถพราะืนเอาเรื่องที่เห็นมาเองไปพูดเข้าเขาจะหาว่าเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองแล้วผมก็ต้องไปอยู่กับเทวทัตขุมที่แปดไม่เอาละเขียนเต็มทีแล้ว ที่ว่าเข็เพราะอะไรเพราะผมเคยลงนรกนะไอ้ขุมที่หนึ่งถึงขมที่หกเนี่ยผมเคยผ่านมาแล้วแล้วผ่านมาไหลเที่ยวโดยแล้วก็ยังอยากจะชวนพวกท่านหลายให้ลงผ่านเป็นนอนเล่นโกโก้บางทั้งนี้ถอยหลังไปนาดีแต่ชาติแนตะ่ผมซ้อมมาแล้วคุณไม่ต้องห่วงเจคิดว่าผมมีเป็นคนนะมีคนโง่ไม่รู้ความเป็นไปของนรกทนำะไมจริง ผมรู้จริงๆผมเคยนอนในนรกเกือบทุกขุมเว้นไว้แต่ขุมที่เจ็ดกับขุมที่แปดไม่ได้ไม่ได้ไปกับเขานี่มาขุมที่หกมีนามว่าตาปะมหานรกตาปะนะไม่ใช่ปะตาตาปะมหานรกนี่ท่านกล่าวว่าที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นนรกที่ทำให้สัตว์รับร้อนไอ้ตาปะนี่ร้อน คือ,อไม่ไหวอ๋อมีนรกดีอยู่คุ้มหนึ่งโลกันตะมหานรกเขาไม่ร้อนเขาเย็นแต่ยังยังไม่ถึงก่อนพอถึงนรกคุ้มที่แปดนี่ผมจะย้อนกลับมาถึงบุคคลที่ลงไปบางคนเป็นตัวอย่างเมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในตาปะมหารกนี้ต่านกล่าวว่าถูกนายนิริยาบานันน,นิริยะนิระยะนะ อ่านผิดนะลิ้นไม่ดีนี่ระยะบานแปล,ปลว่าผู้รักษานรกโืยเจ้าหน้าที่ของนรกบังคับขับไล่ให้ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กโอ้นี่เล่งกีฬาสนุกไล่ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็ก,ก,ลสกลลลเสี้งใหญ่โตเท่ากับต้นตาลต้นตาลน,นรกไม่ใช่ต้นตาลบ้านเรา ร่วงโรดโชตน,นาการแดงฉานไม่ได้เปลวไฟแม้ดีจริงๆเล่นคนสนุกแล้วเสียบต้นเองลมปลายเหลาเหล็กนั้นซึ่งมีเปลวไฟพุ่งขึ้นภายใต้แม่ไอเหลาเหล็กก็มีปลายมีไฟเผาเส้สนแดงมีเปลวเผาไฟก็ลุกเพิบเพิอพอไอเหล็กก็แดงแล้วก็แหลมคมและข้นล่างก็ยังมีไฟพุ่งขึ้นมอีก ไฟเผาผลันเสือหานสัตว์นรกเป็นนิดไม่มีการหยุดอีตอนนี้แม้ท่านบอกเป็นนิติรันดอนว่าอย่างนั้นไม่จําเป็นว่ากันตลอดเวลาม่มีการพักผ่อนเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านก็บอกว่าเนื้อก็ดีเนื้อหนังมังสาให้ให้มังสานี่ก็แปลว่าหนัง ท่านบอกว่าเนื้อหนังมางสาของสัตว์ทั้งหลายน,นรกสั์นี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงจัดคนแปลเขาแปลเขาไว้รอบทับสับลงไปให้เอ็หนังมางสามันก็หนังแต่คนไทยเราชอบพูดซนซ้อนคือเนื้อหนังมางสาของสัตว์ทั้งหลายน,นรกจะเหลือเป็นชิ้นดีสักอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่มีมันไม่มีมันถูกทิ่มถูกแทงถูกไฟเผาต้องพูทองพองโอ้หาอะไรดีไม่ได้ ก็มีแต่ที่จะไม่สุขพองอยู่เหนือปลายแหลนเหลาไปท่านเองท่านบอกว่ามีบุามาเหมือนกับเนื้อที่เสียบไม้ปิ้งให้สุกบนฐานบนฐานไฟสัตว์ในโลกทั้งหลายต้องเสวยทุกขเวทนาดิ้นรนไปมาจนกระทั่งเนื้อหนังพองไปด้อำน่ายของไฟในรก เน,เนื้อสุกแล้วก็มีสุนัขนรกรูปร่างใหญ่โตมากประหลาดมากขนาดใหญ่เท่าช้างสารช้างสารนี่ไม่ใช่ช้างเขาสารนี่ตอกนะเขาช้างสารไม่ตัวใหญ่ร้องส่งเสียงดังกึกก้องเหมือนกับฟ้าร้องเนี่ยแหมแกมาก็จะกินนะมังช้างช้างหน้ากูจะกินคนมีสภาพแสดงว่าหิวจัดเกลี้ยมก็คือ เรือวิ่งเข้ามา็ยโยงเท้าหน้าหมาตัวนี้ไม่ใช่ช้างเนยหมาตัวเท่าช้างก็ยงเท่าหน้าปลายปากงับกัดแกะแากลากสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ลงจากแหลนเหลาแล้วก็ฉีกเนื้อเคี้ยวกินอย่างอร่อยจนเหลือแต่กระดูกเ่นี้ไม่ใช่หมาแท้ในเครื่องหมากรรม อำนาจของกรรมของคนที่ทํำบาปประเภทนี้ต้องถูกลงโทษแบบนี้หมีหมาก็มีหน้าที่ต้องลงโทษคนเอออย่างนี้เกิดเป็นหมาดีกว่าไปลงนรกจะมีอำนาจต้องเสวยทุกข์โทษเพราะนายนิรยบาลบังคับให้ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอย่างอะไรว่าย่างตนอยู่เป็นปลายแหลมคัอันโทมันว่าถ้าไม่รู้เรื่องเลย เป็นอนันว่าใครชักฉีกเนื้อสัตว์กินในจมานะมันดึงมาคนหล่นมันก็กินเนื้อกินหนังกินเนื้อกินหนังเสร็จเจ้าคนก็ไม่ตายเนื้อหนังหมดเลยเนื้อหนังมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่นายนิเรบานชาวนรกอนะ่กนะเจ้าหน้าทีนา่นรกก็บังคับให้คนพวกนั้นขึ้นไปเป็นแหลนเหลาอีกถ้าไปแล้วไม่ไปล่ะไม่ไปเอาหอบ ดำใหญ่ใบใหญ่เสียบหมับก็ให้แทงปุ๊บก็ยกขึ้นไปทรงไปเป็นยอดแหลนเหลาเอาไม่ขึ้นก็ได้นี่ไม่เป็นไรแล้วก็มีสภาพอย่างนั้นต่อไปก็เป็นอย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมาไฟก็ใหม่แหลงเเล้วก็เสียบก็แทงห้อยลงมาไอหมาก็กัดก็กินก็ว่ากันแบบนี้แหละสบายสบาย นี่ในเมื่อสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยทุกขเวทนาอยู่ในนรกนี่ที่เรียกว่าตาปะนรกท่านบอกว่ามีอายุป,ประมาณหนึ่งมืนหกพันปีนรกถ้าจะเทียบกับเมือมนุษย์ก็หนึ่งแสนแปดมืนสี่พันสองร้ยสิบสองล้านปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันกับหนึ่งคืน ให้สิบสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนริบสองเดือนเป็นหนึ่งปีนะจาไว้ด้วยนะแล้วคูณกันเข้าไปว่าคิดว่าชีวิตในมนุษย์เรามีเท่าไหร่เชียนได้หนึ่งวันกับหนึ่งคืนของเขาแล้วก็ผ่านไปเป็นเดือนผ่านไปเป็นปีครบหนึ่งมืนหกพันปีของนรกเฮน่าอยู่เหมือนกันนะ ความจริงในคุมนี้ก็น่าอยู่นะแต่ใครจะอยู่ก็ไปเถอะก็ไม่เอาขี้เกียจเรียกวไาอย่างที่ประ่านอยู่แต่ความจริงผมเคยอยู่มาแล้วไอ้ขุมที่หกนี่ไหมมันสนุกสนานบอกไม่ไม่ถูกเดินดีเกลละครมันเปลวไฟมันหอ,อกแหลนเหลาแสดงคนแต่ไม่มีคนดูมีนายนิระยะบาลเท่านั้นเขาค่อยดูเขาเป็นผีเลี้ยงหาคนอื่นดูไม่ได้ นี่มานารกขุมที่เจ็ดมหาตาเออมหาทาปะนะน้อยนะ่ชื่อว่ามหาตาปะนะมหานารกนะมหาสมหานะมหาตาปะนะมหานารกนะนรกขุมนี้ชื่อดีท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ที่เกิดขึ้นในนรกขุมนี้ย่อมได้รับทุกข์อันเกิดจากความร้อนแรงแห่งเปลวไฟอย่างสูงที่สุด หมายความว่ามันร้อนยิ่งกว่าขุมที่หกได้รับทุกเพื่อความเล่าร้อนเหลือประมาณไม่มีความร้อนในที่ไหนๆจะเปรียบไปกับความร้อนในนรกขุมนี้นี่หมายความว่านรกหกขุมนั่นแหละที่ว่าร้อนอ่ะมันร้อนไม่เท่าขุมนี้ฉะนั้นนรกขุมนี้จึงมีชื่อว่ามาหาตาปานะมาหานรก แมใหญ่ด้วยร้อนหนักด้วยนรกขุมก็ใหญ่ร้อนก็มากมันเป็นชืวอว่านรกที่เต็มไปด้วยความเลาร้อนอย่างมากมายหรือประมาณถ้ากล่าวถึงชีวิตสัตว์ที่เป็นอยู่สัตว์ในมหาตาปาัตนรกนี้ย่อมมีชีวิตอยู่ภายในนรกแล้วก็ท่านบอกโอ้สัตว์ของท่านเหลือเกินน่ากลัวนักหนาอะไรตัวนี้ ข้นานรกนี้ทั้งลึกทั้งกว้างมีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟภายในกำแพงกว้างใหญ่ภพศสาลใหญ่โตมากมีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆตามพื้นข้างๆภูเขานั้นมีขวากเหล็กแหลมคมปักเกรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดงอันร้อนแรงไปด้วยเปลวไฟอย่างมากมาย นายนิรยาบาลก็มีอาวุธถืออยู่ในมืออาวุธที่ถือก็คือหอกบ้างดาบบ้างแหลนบ้างลาวบ้างแลวในอาวุธนั้นก็มีไฟลุกโชนแดงเป็นแสงเฟืองโอ้โหไม่ไหวเลยไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกโอ้โหมันคมเจ็บแล้วยังร้อนอีกมันก็สนุกกันใหญ่เลยเธยบอกว่ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกทั้งหมด บังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาเอาสิไอ้ภูเขานั่นก็ไฟก็ลุกภูเขากดแดงเป็นไฟเป็นภูเขาเหล็กไม่ใช่สีแดงนะไฟมันเผาเหล็กจนแดงแล้วก็มีไฟลุกออกอีตาพวกนี้แกก็บังคับให้ขึ้นไปอีกโกไฟแดงฉันมรรดาสัตว์ทั้งลบมนหลเท่านั้นเมื่อถูกนายนิรยบาลไล่ที่มลายแทงก็พากันตกใจกลัว วิ่งหนีขึ้นไปย่อดบนยอดเขานั่นเอาสิเอาเขาไล่ตีไล่ทิม่มไล่แทงไล่ฆ่าไล่ฟันกลัวเขานี่กลัววุดวิง่งขึ้นไปบนเขาวิ่งเขึ้นไปมันจะไปยังไงไอ้ไฟมันก็ไหมเอาโถอเขาตัวแล้วก็มีลมกรดไอ้ลมกลด้มันร้อนแรงบอกไม่ถูกพัดมาด้วยกำลังแห่งลมของนรกไม่ใช่ลมชาวบ้าน ให้สัตว์กั้งหลายพวกนั้นพลัดตกลงมาจะย่อยเขาเอาเมื่อตกลงมาแล้วก็ไปถูกไอ้พื้นที่เต็มไปด้วยเหล็กแดงแสงแดงไะด้ยไฟไฟโชนร้อนก็แสนร้อนพอตกลงมาถูกขวากถูกน้ำถูกแหลนถูกเหลาที่เขาตั้งรอไว้อยู่เบื้องล่างนีเสียงเสียบกายทะลุเลือดแดงฉานแม้ยังมีเลือดอีก แตความจริงเลือดเขามีวัเดียวเวลาหมดเป็นการทรมานดูน่าตัวทะเลดอย่างยิ่งท่านบอกว่าบางตนก็ตกลงมาถูกขวากถูกน้ำแหลนเหลาเสียบเข้าหูเข้าตาทะลุมันไม่ต้องเลือกนะกันแล้วไปเถอเอ้ยมันเสียบไปทั้งตัวนั่นไม่ต้อบอกกันก็ได้สำหรับนรกคุมนี้ไม่มีปีเป็นเครื่องกำหนด ถ้าจะถามว่านารกขุมนี้สัตว์ที่ะเะไว้ทุกขเวทนามีอายุกี่ปีนรกและก็นหนึ่งวันนารกขุมนี้ขุมที่เจ็ดนี้เท่ากับนับในมนุษย์ได้เท่าไรไม่มีสมบายอยู่สบายไม่มีอายุไขแน่นอนแต่ว่าท่านบอกว่ามีอายุอยู่ครึ่งกับ อายุที่เดเวยสุกอยู่ในนรกมันสุกไอส้สุกที่ไม่ใช่สุกใจคือเนื้อมันสุกหนังมันสุกกระดูกมันสุกเขาเจนสุกอยู่ในนรกขุมนี้สิ้นระยะเวลาครึ่งกับจึงจะหมดกรรมที่อยู่ในนรกใหญ่ขุมนี้นี่ท่านฟังกันมาแล้วเจ็ดขุมได้ยินไหมว่าท่านบอกว่านรกทั้งแปดเจ็ดขุมเนี่ยล้วปลายขุม ให้ทำบาปอะไรจรึงตกนรกขมใหญ่เหล่านี้แต่ว่าเป็นบาปลักตุลักแล,ล่งกันไปบาปน้อยหน่อยเบาหน่อยก็ตกสั้นชีพนรกแล้วก็ไม่มีการบอกว่าเป็นบาปประเภทไหนผมยังเคยพูดว่าเป็นนรกแปะเจีย้ยไม่เคยคิดให้ว่าบาปประเภทใดเมีอยุท่าไรเมื่อไรจะหมดกรรม นี่แกก็มานั่งวิ่งนั่งนอนกันเล่นในนี้นี่มันน่าคิดเอเวจีพูดไปได้เพราะเวลาจะหมดไปแล้วนี่นะเป็นนั้นว่าเรื่องราวของนรกตามเรื่องของพระบาลีนี่จําเป็นต้องอามาพูดถ้าไม่เอาบาลีมาพูดจะดีไม่ดีก็อย่าหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองผมมันลำบากเป็นนั้นว่าสําหรับวันนี้ก็ว่ากันมาได้ถึงนรกขุมที่เจ็ดเท่านั้นเวลาหมดแล้วก็ขอ,อยุติก่อน สำหรับเรื่องนรกตัววันนี้ก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้